บรรยากาศของการไต่สวนเมื่อวานนี้ก็เป็นการไต่สวนในทางลับนะคะเพราะว่าศาลก็มองว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงไม่สามารถที่จะเอาภาพเอาเสียงมาเผยแพร่แม้แต่คนที่มีโอกาสได้เข้าไปฟังการไต่สวนก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมาเล่านะคะว่ารายละเอียด ของการชี้แจงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอาจจะเล่าได้แค่เพียงบรรยากาศภาพรวมๆเท่านั้น เมื่อวานนี้มีหนึ่งท่านที่ได้ไปเข้าร่วมฟังการไต่สวนในคดีของคุณแพทองธารนะคะเรื่องคลิปเสียงเนี่ยค่ะ แล้วก็คุณสมชายแสวงการเป็นอดีตสวให้สัมภาษณ์กับรายการไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนี้ต้องให้เครดิตกับทางไทยโพสต์นะคะเพราะนี้เป็นการให้สัมภาษณ์เฉพาะ ไทยโพสต์ที่เขามีโอกาสได้คุยกับคุณสมชายซึ่งคุณสมชายก็ได้เล่าให้ฟังถึงบรรยากาศว่ามันมีความน่าสนใจอะไรบ้างแล้วก็ในฐานะที่คุณสมชายก็ติดตามคดีนี้มาโดยตลอดมีการตั้งข้อสังเกตอะไรอย่างไรบ้าง อ่ะเล่าให้ฟังนะคะคุณสมชายแสวงการที่ไปให้สัมภาษณ์กับทางไทยโพสต์เนี่ยนะคะก็เล่าช่วงหนึ่งเล่าถึงบรรยากาศภาพรวมในการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญที่มีการไต่สวน พยานฝั่งของคุณแพทองธารซึ่งมีคุณฉัตรชัยบางชวดนะคะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ มา ที่นี่ด้วยนะคะ ศาลก็ใช้เวลาไต่สวนคุณฉัตรชัยเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงส่วนคุณแพทองธารใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคุณสมชายก็เล่าให้ฟังว่ามีการไต่สวนอย่างละเอียดนะคะแต่ก็ต้องย้ำว่าศาลสั่งห้ามในการเอาเนื้อหาคำไต่สวนไปเผยแพร่และไม่ให้บิดเบือนสิ่งที่ตนพูดคงได้แค่บรรยากาศภาพรวมและความเห็นส่วนตัวในเรื่องของข้อกฎหมายนะคะอันนี้ออกตัวไว้ก่อนคุณสมชายออกตัวไว้ก่อนว่า ศาลสั่งไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นเล่าได้แค่ภาพกว้างๆเท่านั้น โดยคุณสมชายก็บอกว่าในช่วงการไต่สวนเนี่ยนายกถือแฟ้มเอกสารที่เป็นแฟ้มใส ปึกหนึ่งนะคะ และตอนแรกบอกจะหยิบอ่านด้วยแต่ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าห้ามหยิบอ่าน เป็นเอกสารที่วางอยู่ข้างๆตัวนายกนะคะตอนแรกก็คงคิดว่าเดี๋ยวคง ศาลถามอะไรก็คงจะหยิบเอาเอกสารในแฟ้มมาอ่านแต่ว่าศาลสั่งห้ามว่าห้ามอ่านนะคะแต่อย่างไรก็ตามคุณสมชายก็บอกว่าดูจากบรรยากาศภาพรวมแล้วถือว่านายกตอบได้นะคะตอบได้ นะพิธีกรก็ถามคุณสมชายว่าภาษากายของนายกแล้วก็คุณฉัตรชัยเลขาสมช.ในการไต่สวนเนี่ย ดูจะมั่นใจว่าตอบได้หรือไม่ คุณสมชายก็บอกว่าเอาแบบไม่เข้าในสำนวนก็เหมือนกับสคริปต์ที่นายกยื่นไปเมื่อ4สิงหาซึ่งเป็นเอกสารคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาของนายกที่มีการเผยแพร่กันผ่านสื่อเนี่ยแหละค่ะภาพรวมของการชี้แจงเป็นไปตามนั้นโดยในการไต่สวนคุณฉัตรชัยไม่ได้พูดเรื่องความลับเรื่องความมั่นคงอะไรเยอะเป็นเรื่องของวาระการประชุมของสมช.ธรรมดาก็บอกถึงเรื่องนั้นๆว่าทำไมตัดสินใจแบบนั้นสรุปก็คือไปในแนวทางเดียวกันค่ะคุณฉัตรชัยกับนายกก็ไปในแนวทางเดียวกันถือว่านายกซ้อมมาดี โดยหลังตุลาการได้ซักถามคุณฉัตรชัยเสร็จแล้วก็ให้กลับเลยนะคะไม่ให้เจอกับคุณแพทองธาร เดี๋ยวระหว่างการไต่สวนทนายความของนายกก็มีการซักถามเพิ่มเติมคุณฉัตรชัยได้ อย่างที่บอกว่าคุณฉัตรชัยก็ไล่ไทม์ไลน์ในห้องไล่ไทม์ไลน์ต่างๆนะคะก็ไม่ได้ลงลึกในเรื่องของความมั่นคงอะไร พิธีกรก็ถามต่อว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยซักถามคุณฉัตรชัยหรือไม่ว่าผู้ถูกร้องได้สร้างความเสียหายให้บ้านเมืองหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามที่คุณสมชายบอกผมลงรายละเอียดไม่ได้นะคะแต่ ต้องย้อนกลับไปตอนที่นายกส่งชื่อพยานบุคคล5ชื่อไปให้ศาลอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของคุณสมชายว่าอันนี้มันประหลาดนะ อันนี้มันประหลาดเพราะว่าในตอนที่ส่งชื่อพยานไปให้กับศาลมีทั้งหมด5คน พยานที่คุณ ทีมงานของคุณแพทองธารส่งไปเนี่ยมีข้าราชการประจำแล้วก็อดีตข้าราชการประจำแต่ คนกลุ่มนี้ ดูยังไงแล้วก็ไม่น่าจะเป็นคนที่สมควรจะไปเป็นพยานให้คุณแพทองธารนะคะ เพราะว่าคนที่สมควรจะไปเนี่ยก็คือควรจะเป็นคุณภูมิธรรมรองนายกคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายก เพราะอะไรเพราะว่าพยานทั้ง3คนนี้เนี่ยอยู่กับนายกที่โรงแรมโรสวูดในวันที่คุย ผ่านล่าม ในหวดอะค่ะ ทั้ง3ท่านนี้อยู่ที่โรงแรมโรสวูดอยู่ตรงนั้นด้วย ก็เลยงงว่าทำไมถึงไม่ส่งพยานทั้ง3ท่านนี้ไปให้กับศาล นะคะรวมถึงนายหวด ที่ก็ไปที่โรงแรมโรสวูดด้วย โดยคุณสมชายก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้ปกปิดอะไรกรณีที่นายหวดไปที่โรงแรมโรสวูดเพราะว่าคุณทักษิณเป็นคนออกมาพูดเองว่าไปร่วมประชุมด้วยที่โรสวูด พยานเหล่านี้ในความเห็นของตนคือสิ่งสำคัญเพราะมันมีเรื่องของความลับราชการแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยและไม่ใช่ที่ทำเนียบรัฐบาลต้องการสื่อสารอะไรกัน หากพยานเหล่านี้ขึ้นไต่สวนก็คงโดนศาลซักถามแต่กลับไปส่งชื่อพยาน5ปากอย่างเลขาสมช.ปลัดกระทรวงมหาดไทยที่โดยหลักการไต่สวนผู้ถูกร้องคงไม่เอาพยานที่เป็นปฏิปักษ์ฝ่ายตนเองก็ต้องหาพยานที่มีน้ำหนัก นะคะมาเป็นพยานของฝ่ายตน สำหรับการไต่สวนนายกใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงค่ะส่วนใหญ่รวมๆแล้วก็เป็นไปตามเอกสารคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาที่ยื่นไปกับศาล ทีนี้จริงๆการให้สัมภาษณ์ทั้งหมดค่อนข้างยาวนะคะใครสนใจไปหาอ่านได้ในเว็บไซต์ไทยโพสต์ค่ะแบบละเอียดนะคะเพราะว่าคุณสมชัยก็ตั้งข้อสังเกตหลายเรื่องแต่ยังจะหยิบเอามาเฉพาะบางประเด็นที่น่าสนใจกันแล้วกัน มีช่วงหนึ่งคุณสมชายตั้งคำถามถึงนายฮวดนะคะนายเคลียงฮวดที่เป็นล่าม แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปกับการพูดคุยกับคุณแพทองธารว่าเอ๊ะ ในการพูดคุยกันคือนอกจากบทบาทของการเป็นล่ามของนายฮวดแล้วเนี่ย มีการเอาเรื่องของชายแดนความลับทางชายแดนไปคุยกับนายฮวดหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกต คุณสมชายก็บอกว่าให้สัมภาษณ์ในรายการนะบอกว่านายเคลียงฮวดเนี่ยเป็นล่ามมาตั้งแต่ยุคของนายทักษิณกับฮุนเซนคุยกันแล้วตั้งแต่อดีตเพราะสมเด็จฮุนเซนพูดภาษาอังกฤษได้เล็กน้อยคุณทักษิณพูดภาษาเขมรไม่ได้ ก็เลยมีนายเคลียงฮวดเนี่ยเป็นล่าม ระหว่างคุณทักษิณกับฮุนเซนซึ่งนายฮวดหรือผอ.ฮวดมีตำแหน่งอย่างทางการก็คือรองนายกเทศบาลพนมเปญ และก็ที่สำคัญที่เรียกว่าผอ.ฮวดเพราะคอยดูแลคนไทยที่มีคดี112คดีก่อการร้ายที่หนีไปที่กัมพูชาจึงมีความสำคัญกับฮุนเซนมาก ซึ่งในเอกสารที่มีการแปลบทสนทนาในคลิปเสียงและที่ทักษิณยอมรับก็คือนายฮวดไม่ได้อยู่ที่พนมเปญค่ะ แต่ว่าอยู่ที่โรงแรมโรสวูดโดยมาที่โรงแรมวันอาทิตย์ที่15มิถุนายนไม่ใช่ที่ทำเนียบรัฐบาลแต่เป็นโรงแรมโรสวูดซึ่งตรงนั้นมีทั้งคุณภูมิธรรมคุณหมอพรหมินทร์คุณมาริศแล้วก็นายฮวด มาร่วมพูดคุยด้วย การมาคุยด้วยคุยอะไรเราไม่รู้แต่คุยกัน 2-3 ชั่วโมงแล้วก็มีการต่อโทรศัพท์ถึงฮุนเซนแต่ฮุนเซนหลับ ซึ่งจากหลักฐานการถอดเทปเสียงในคลิปมีอยู่ตอนหนึ่งนายฮวดบอกว่า สักครู่ท่านได้พูดคุยกับผมที่โรงแรมอันนี้ก็ชัดเจนว่าอยู่ที่โรงแรม และได้ตกลงร่วมกันตามที่คุณพ่อได้กล่าวว่าต้องการให้ทั้งสองมีเสถียรภาพครับคุณพ่อครับ คือในฮวดจะเรียกคุณเซนว่าพ่อนะคะเรียกคุณเซนว่าคุณพ่อคุณนุ้งอิงก็บอกว่าโอเคค่ะ บอกว่าวันนี้ได้คุยกับพี่ฮวดเรื่องชายแดนบอกว่าเข้าใจตรงกัน ท่านฮุนเซนและอิงอยากให้สองประเทศสงบสุข คุณสมชายก็เลยตั้งคำถามว่า คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเอาความลับเรื่องชายแดนไปคุยกับนายฮวดได้อย่างไรเพราะว่านายฮวดไม่ใช่ฮุนเซนไม่ใช่ฮุนมาเน็ตแล้วก็มีการไปคุยกันมาก่อนหรือไม่นะคะ แล้วก็บอกว่าสิ่งสำคัญที่ได้จากการถอดเทปบทสนทนาในคลิปเสียงก็คือนายฮวดได้รู้ความลับเกี่ยวกับประเทศหลายเรื่อง การแปลจึงเป็นการแปลตามความเข้าใจของนายฮวดที่มีการประชุมกันมาก่อน มันจึงไม่ตรงกับคำถอดเทปคนอื่นหรือที่แพทองธารบอกว่าไม่รู้อะไรเลยแต่จริงๆฮวดรู้เยอะแล้วและก็ไปเล่าให้ฮุนเซนฟัง ในหลายตอนของคลิปเสียงที่ผมถือว่าอันตรายเช่นที่บอกว่าไม่อยากให้อังเคิลไปฟังคนอื่นคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเราที่เอ่ยถึงแม่ทัพภาคสองแต่ตอนที่นายฮวดแปลให้ฮุนเซนฟังก็คือขอให้คุณพ่ออย่าไปฟังคำพูดแม่ทัพภาคสองคนนั้นเพราะเป็นบุคคลฝั่งตรงข้ามรัฐบาลไทย คือคุณสมชายก็ ตั้งข้อสังเกตแหละค่ะว่าทำไมในฮวดถึงเข้าใจอย่างนั้นได้ เพราะจริงๆถ้าหากว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยในการแปลมันควรจะต้องแปลแบบตรงๆแต่อันเนี้ยแปลเหมือนกับว่ามี background อะไรอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีความเข้าใจในสถานการณ์อะไรบางอย่างแล้วพอแปลไปให้ฮุนเซนฟังเนี่ยก็เลยแปล ไปในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมในฮวดเข้าใจอย่างนั้นได้ และในฮวดก็ยังคุยกับฮุนเซนอีกว่าและเป็นศัตรูด้วยครับคุณพ่อ อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาแปล แล้วแปลจากอะไร แปลไม่ตรงกับที่นายกพูด จึงเกิดการตั้งคำถามว่าแปลจากข้อมูลที่รับรู้มาก่อนหรือไม่ หรือในฮวดมีการบิดข้อมูลหรือเปล่า แต่ความเห็นของผมคุณสมชายนะคะ บอกว่ามันมีการประชุมที่โรสวูดก็เลยนำสิ่งเหล่านี้ไปเล่าตามที่ในฮวดรู้เรื่องเข้าใจเรื่อง ที่ยังมีอีกหลายตอนเยอะมากที่บอกว่าในฮวดเข้าใจเรื่องแบบนี้แล้วแปลออกมาแบบนี้ นี่จึงเป็นสิ่งที่คุณสมชายมองว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะมีการไปคุยอะไรกันก่อนกับในฮวด หรือไม่ แล้วเอาเรื่องในทางราชการเรื่องชายแดนไปคุยกับในฮวดแล้วในฮวดอยู่ในฐานะอะไรไม่ใช่ ฮุนมาเน็ตไม่ใช่นายกของกัมพูชาไม่ได้เป็นฮุนเซน ซึ่งเป็นประธานสภาของกัมพูชาไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนอะไร ไปคุยแบบนี้กับนายฮวดได้หรือไม่ในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งคุณสมชัยก็บอกว่าเอกสารคำแปลนี้หากยังไม่ได้อยู่ในสำนวนก็ได้แนะนำสวปัจจุบันกลุ่มที่เข้าชื่อกันยื่นคำร้องต่อศาลที่เป็นผู้ร้องในคดีว่าควรมีการเอาเข้าไปในสำนวนส่งให้ศาลด้วย จะเอาจาก Facebook ของผมหรือขอมาที่ผมก็ได้ที่ยืนยันได้ว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารจริง หรือจะขอไปที่หน่วยทหารก็ได้ ทางผู้ร้องคงรู้ว่าไปขอที่ไหนได้นะคะคือคุณสมชัยก็มองว่าอันนี้น่าจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญด้วยเช่นเดียวกันทีนี้พิธีกรก็ถามต่อว่าจากที่ฟังการ ชี้แจงของนายกเนี่ยที่บอกว่านี่เป็นเทคนิคการเจรจาไม่มีเจตนาทำร้ายบ้านเมือง ในความเห็นของคุณสมชายมองว่าฟังแล้วผ่านหรือไม่ผ่าน คุณสมชายบอกไม่ผ่านค่ะ ในความเห็นของผมผมบอกไม่ผ่าน โดยหากไล่ทีละข้อที่บอกว่าเป็นเทคนิคการเจรจา หากไปเปิดตำราของฮาร์วาร์ดที่มีหนังสือออกมาหลายเล่ม ถ้าดูตามหลักนี้ไม่ผ่าน แล้วก็ที่สำคัญหลักการเจรจาหากเราเป็นคนที่จะไปเจรจาก็ต้องเตรียมไปก่อนว่าเราต้องการอะไร แต่คลิป 17 นาทีนั้นไม่มีเลยว่าเราต้องการอะไรมีแต่ไปรับฟังว่าฝั่งนั้นต้องการอะไรอันนี้ไม่ใช่การเจรจาหลักสำคัญเรื่องเทคนิคการเจรจาถือว่าไม่ผ่าน เรียกว่าเป็นคำแก้ตัวและเพิ่งมาใช้ในการเขียนคำชี้แจงหลังประชุมทีมกฎหมาย ทำไมไม่ใช้ตั้งแต่วันแรกๆในการแถลงว่านี่เป็นเทคนิคการเจรจาขั้นสูงวันแรกๆอาจพูดอยู่ไม่ได้ลงรายละเอียดเหมือนในเอกสารที่ยื่นต่อศาล นะคะแล้วก็บอกว่าส่วนเรื่องที่ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายบ้านเมืองก็ต้องบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีความผิดทางอาญาที่ต้องไปสู้คดีในชั้นปปช.หรือหากตำรวจกองปราบที่มีการแจ้งความนายกทำผิดกฎหมายอาญาและตำรวจส่งคดีขึ้นไปที่ศาลฎีกานั้นสู้ได้แต่ต้องไม่ลืมว่าคดีนี้ มันเป็นคดีเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์สุจริตและการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคนละประเด็นกันนะคะอ่ะนี่ก็คุณสมชายก็มองแบบนี้ค่ะคือมีการประเมินด้วยนะ <laughs> คือคุณสมชายก็บอกว่ายังเชื่อว่านะอาจจะมีการลาออกจากตำแหน่งของคุณแพทองธารหลังการประชุมครม.ในวันอังคารที่ 26 สิงหา ที่อาจจะมีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการให้สะเด็ดน้ำอีกรอบหนึ่งตอนนี้มี2ทางก็คือ ไม่ลาออกก็อยู่จนถึง 29 สิงหาแล้วก็โดนศาลวินิจฉัย ซึ่ง คุณสมชายนี่คาดการณ์นะคะ <laughs> ว่าอาจจะ 9-0 นะอาจจะ 9-0 หรือซึ่งหากมีประวัติว่าต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะไม่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย ก็ถือว่าจบเลยหรือมติอาจจะต่ำสุด 7-2 อ่ะแต่อันนี้ก็เป็นแล้วแต่นะใครจะทาย ประเมินอะไรกันไปก็ว่ากันไปแต่ว่า เรื่องหนึ่งอันนี้ก็ต้องว่ากัน ไปตาม คำวินิจฉัยของศาลแล้วค่ะว่าศาลจะมาวินิจฉัยว่าคุณแพทองธารถือว่าเข้าข่าย ผิดจริยธรรมฝ่าฝืนจริยธรรมมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเข้าข่ายเป็นการไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกหรือไม่ 29 นี้รู้กัน